เฮ้ย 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 ไปแล้ว
มันว่างขนาดนั้นเลยบ่ มาผู้เดียวผ่าน
ปั๊บปั๊บปั๊บได้ไปเลยวะ
รถติด บ่ขึ้นดอก เอารถเอา วิธีแรก วิธีแรกบ่สำเร็จ ต่อไปจะเป็นการผูกเชือกแบบจู่โจม
จากที่เรียนจู่โจมมา จะใช่แล้ว
ต่อไปจะเอาความรู้จากการเรียนจู่โจมมาใส่ แต่ว่าเรียนมาแล้วก็บ่น่าเฮ็ดตกดอก <laughs> เงื่อนผูกรถ ต่อไปมาเบิ่งวิธีการผูกเงื่อน แบบจู่โจม
มาเลย
เงื่อนยังคือจู่โจม
ทำไมต้องหมุนพี่ เพิ่มความเหนียว
แรง แรง
เพิ่มความเหนียว มัดเลย มัดฝั่งหนึ่งก่อน ทางไหนก่อนก็ได้ มัดให้
ฝั่งนี้สิเป็นเงื่อนทหารช่าง ฝั่งนั่น ฝั่งนั่นน่ะ
ว่า
เนี่ย ฝั่งนี้สิเป็นเงื่อนจู่โจม เอา อันใดมันสิหลุด อันใดมันสิอยู่
สั้นๆ เนาะ
ต่อไปมาเบิ่งเงื่อนทหารช่างทั้งสองฝั่ง เงื่อนจู่โจมหลุดแล้วมัน
จู่โจมบ่ได้เรื่อง มันใส่กระตุกอย่างเดียว จู่โจมอ่ะ
นี่ อยู่แท้ท่าน
เออ
เนี่ยคือได้เลือดมาอีกเหรอ เลือดหยังวะ เลือดมันยังบ่ได้เลือด
อ้าว ฮะ แด่พระแม่ธรณี
ว่า
บวงสรวงหรือว่า
บวงสรวงเลย
มาเบิ่งวิธีที่สาม
ไป ไปลูกไป ลูกเดิน ว่าไปเนี่ย ไปอีก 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 ไปอีก
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
นี่มันแล่นพี่ มันเป็นน้ำเป็นตัวมันไป
ไปแล้ว เห็นบ่ ปานติดปีก คันขึ้นได้อะ ปานติดปีก โอเคมา โอ้ย ประโยคของโฟล์คลิฟต์ที่เราขึ้นจากหลุมมา ใช่ไหมจ่าเจมส์
นะครับ ใช่แล้ว
<laughs>